มีการเริ่มงานมามหาวิทยาลัยไม่ได้มีการอนุญาตให้เราใช้สถานที่ค่ะ ทางทีมผู้จัดงานและวีรชน 6 ตุลาได้พูดคุยกันตลอด ว่าถ้าเรายอมในครั้งนี้เราก็ต้องยอมอีกต่อไปค่ะ ในเมื่อเราไม่ยอมนะคะ เราก็เลยได้จัดงานนี้ขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านรายชื่อผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ 6 ตุลาค่ะ ซึ่งรายชื่อทั้งหมดนะคะ ก็เป็นรายชื่อที่รวบรวมมาได้ค่ะ แต่ส่วนที่ยังไม่สามารถระบุได้ก็น่าจะมีอีกค่ะ ค่ะ คนที่หนึ่งค่ะ กมลแก้วไกรไทย 2 จารุพงษ์ทองศิลป์ 3 ชัยพรอมรโรจนาวงศ์ 4 ดนัยศักดิ์เอี่ยมคง 5 นวรัตน์สิริรังสี 6 บุญนาคสมัครสมาน 7 ปรีชาแซ่เฮีย 8 พงพันธ์เพรามัทุรส 9 ไพบูลย์เลาหจิรพันธ์ 10 ภรณีจุลครินทร์ 11 ภูมิศักดิ์ศิลสุภเลิกชัย 12 มนัสเสียนสิงห์ 13 มนูวิทยาพร 14 ยุทธนาบูรศิริลักษณ์ 15 วิมลวรรณรุ่งทองใบสุรี 16 วสันต์บุญรักษ์ 17 วัชรีเพชรสุน 18 วิชิตชัยอมรกุล 19 วิสุทธิ์พงพาณิชย์ 20 วีรพลโอภาสวิไล 21 สิริพงษ์มันตเสถียร 22 สงวนพันธ์ สุนเสง 23 สมชายปิยสกุลศักดิ์ 24 สัมพันธ์เจริญสุข 25 สุพจน์พันการสิน 26 สุพลบุญพพาน 27 สุวิทย์ทองประหลาด 28 สุรสิทธิ์สุภาภา 29 อนุวัฒน์อ่างแก้ว 30 อภิสิทธิ์ไทยนิยม 31 อรุณีขำบุญเกิด 32 อัจฉริยะศรีสวัสดิ์ 33 อับดุลรอเฮงสาตา 34 ชายไทยไม่ทราบชื่อคนที่หนึ่ง 35 ชายไทยไม่ทราบชื่อคนที่สอง 36 ชายไทยไม่ทราบชื่อคนที่สาม 37 ศพถูกเผาไม่ทราบชื่อ คนที่หนึ่ง 38 ศพถูกเผาไม่ทราบชื่อคนที่สอง 39 ศพถูกเผาไม่ทราบชื่อ คนที่สาม 40 ศพถูกเผาไม่ทราบชื่อคนที่สี่ ค่ะ และทั้งหมดนะคะก็เป็นรายชื่อผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ 6 ตุลาค่ะ การอ่านรายชื่อในครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงรำลึกว่ามีผู้เสียชีวิตและเป็นเหยื่อจากความรุนแรงของรัฐเพียงเท่านั้นค่ะ แต่การอ่านรายชื่อในครั้งนี้ค่ะ เป็นสิ่งเตือนใจให้เราระลึกอยู่เสมอว่า ทุกการต่อสู้ยังเกิดขึ้นในแผ่นดินไทยค่ะ ตราบใดที่การเปลี่ยนแปลงทั้งโครงสร้างยังไม่เกิดขึ้น ตราบใดที่ความเท่าเทียมความเสมอภาคไม่เกิดขึ้น การต่อสู้จะยังดำเนินต่อไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 45 ปีที่แล้ว หรือในอนาคตอีกกี่สิบปี เราจะยังสู้อยู่ค่ะ จนกว่าสังคมไทยจะเปลี่ยนไปสู่สังคมใหม่ที่ดีกว่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ